ลูกค้าพอดีมีลูกค้าถามมาว่า full set เขาจะได้อะไรบ้าง
โอเค พอดีเลย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูแล้วกัน เหมือนไม่ได้เตรียมมานะ อ่ะนะครับ ของอยู่ใกล้มือพอดีเลย นี่นะ หนึ่งเลยพี่จะได้เบาะหน้านี่นะครับสองชิ้นนะครับ นี่นะเบาะหน้านี่นะครับสองชิ้น เสร็จแล้วก็ นี่นะครับที่พิงศีรษะ สองชิ้นเช่นกัน ดูนะนี่นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นหมอนพิงหลัง สองใบ นะครับ แล้วก็หมอนรองคอนี่นะครับสองใบ ยังไม่หมดนะครับ เซตนี้ทั้งเซต อันนี้คือที่นั่งด้านหลัง สามที่นั่งครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้มีอุปกรณ์อีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมกางให้ดูเลย ทีละอย่าง นี่นะครับสองวางไว้นี้ละกัน แล้วก็นี่นะครับ รองคอส่วนนี้นี่นะครับ นี่คือส่วนของเบาะหน้านะครับสองที่นั่งเดี๋ยวมันเกะกะ ผมเอาไปวางก่อนอันนี้ผมทำอันนี้ให้ดูนี่นะครับ นะครับ อันนี้เบาะหลังนะครับ นี่ นะครับ ให้พี่เห็นภาพเลย พี่เห็นภาพเลยนี่พอพี่ประกอบมันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับเบาะหลังสามที่นั่งนี่นะครับ ส่วนหัว ตัวเนี้ยที่ถอดได้ เพราะว่าเผื่อพี่จะวางแก้วน้ำหรือเอาไว้รองแขนนะครับ พี่ก็ถอดมันง่ายๆไม่ยากครับ แค่นี้นี่นะครับเวลาสวมใส่ก็ประมาณนี้ประกบได้เลยครับ ส่วนรูตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว อุปกรณ์ตัวพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมค่อยสอนลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่พี่ใส่ตรงเนี้ยแล้วพี่ก็สอดเข้าไปในเบาะพี่ได้เลย ตึ๊ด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 ง่ายๆนะครับ แล้วมาต่อกันที่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมทางให้ดูก่อน ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของ นี่นะครับ ตรงที่นั่งพี่พอดี พี่ก็ วางตรงนี้ครับ นี่นะครับ แล้วเนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไป ใต้ที่นั่งเรานะครับ แค่นี้ครับพี่นี่เลยครับ ได้เยอะๆแบบนี้ คุ้มไหมครับ